พอแล้วพอแล้ว
เออเนี่ยเขาเขาเล่าวีรกรรมให้ฟังอยู่เนี่ย
อย่าฟังแม่อย่าฟัง
เออ รู้แล้วตัวเองมีปางโกแอบไว้เนี่ย
ที่ไหน
แล้วคนอื่นเขาจะไปขอแบ่งกินมั่งก็ไม่ให้เนี่ยรู้ไม่ต้องมาปิ๊บปิ๊บ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้แล้วเอาตัวไปฝังเลยนะเอาหน้าไปฝัง
น่าเห็นไหม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เขาฟ้องหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ทำตัวเป็นเหมือนหมายังไม่ได้กินอะไรเลยสักอย่างเดียว
อดอยากเนาะ
ยายโม
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนี่เราอ่ะ
อดอยากเนาะ
ใช่ไหม จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
ไม่จริงทั้งเพ
แหมกัดมึงจะใกล้เกินไปไหมนะ
อยู่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงไหม
ไม่ขอปฏิเสธข้อกล่าวหา
ฮะ
ทั้งหมาทั้งแมวพอกันเลย
อืม
ยายก็ฟ้องเก่ง
ดูไอ้กัดดิ
เรื่องจริงทั้งนั้นแหละ มีคนบอก
อย่าวอถ้าติดตูดฉัน
เรื่องจริงทั้งนั้นเลย
แม่เห็นกับตาตัวเองเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องทำหน้าตกใจตื่น ความแตกมาแล้ว
หน้ากูเดียนกูเดียน
เออ ความแตกมาแล้วเรื่องปางโกอ่ะ เรารู้แล้วนายมีปางโกแอบไว้กินทุกวันเลย
ไม่ได้แอบแค่ไม่มีใครเห็นเอง
ใช่ไหม
ก็เมื่อวาน
ไม่ใช่
แล้วไม่ทำไมไม่เอามาแบ่งเจ๊แม่กับเฮียมั่ง
มันเหลือมา นิดเดียวนึงเลยไอ้ตัว
แบ่งมันก็หมดดิ
เฮ้ยไม่หยุดพูดหรอกก็จะพูดอยู่อย่างนี้แน่
คาบทั้งถุงลงมาวางเลย
อ่ะ ไม่ไม่ก็พูดไป
ตัว
โอ้ ยายก็ฟ้องอยู่นั่นแหละว่า เออ รู้หมดแล้ว แต่ไปนี้ไม่แบ่งแล้ว
แม่จะใจร้ายกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
อันเดียวก็ไม่แบ่งนิดเดียวก็ไม่แบ่งด้วย
ใจร้ายจะขี้เหร่นะ
ตัวเองยังไม่เห็นต้องมาแบ่งใครเขาเลย
ก็มันมีน้อย
จะไปกินของเขาไปทำหน้าเศร้าเหมือนกูจะอดอยาก
พอแล้วยาย
เออน่ะเห็นไหม
เดี๋ยวมันของตัวเองนี่เอาตัวไปขวางไปเลยไม่ให้เขากิน
เรื่องจริงทั้งนั้นเลย นั่นน่ะเห็นไหม เออน้ำใจอ่ะมีไหมเราอ่ะน้ำใจอ่ะ ไม่มีน้ำใจให้เขาเนี่ย มันจะมาขอแบ่งขนมเฮียเนี่ยมาเอาปลาส่งปลาเส้นเขาไปกินเนี่ย
ก็ปลาเส้นเฮียมีตั้งเยอะ
เฮ้ยไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ปลาเส้นของเฮียเขา
ก็นี่น้องนะ
มันก็กลับไปกินปางโกดิ
กินยังไงมันหมดแล้ว
เออไปกินปางโกตัวเองนั่นแหละ ปางโกอยู่ที่บ้านกลับไปกินดิ
ก็บอกว่ามันหมดแล้ว
บางวันก็ไม่มีให้กินเนาะ บางวันก็ไม่เหลือ
เออ
เห็นไหมยายบอกบางวันก็ไม่เหลือ ไม่ได้กินทุกวันสักหน่อย
กลับไปบ้านตัวเองเลย
ยาวยี่
ปลาเส้นคำหนึ่งเดี๋ยวไปเลย